สวัสดีครับเพื่อนๆทาง Facebook และ TikTok ครับ คลิปนี้ ผมจะมา แนะนำนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ ที่ผมรื้อนะครับสำหรับงานรื้อใครที่ชอบซื้อของเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า ผมจะมาแนะนำครับว่าเอาออกไงอันนี้ เป็นแอร์นะครับผมซื้อมาจาก คอยเย็นเป็นคอยเย็นตัวนี้ออกมาจะเป็นปูนขาวๆครับ เขาจะบอกวิธีเอาออกนะครับ ว่าเอาออกยังไง อันนี้เป็นทุ่นครับ ทุ่นสว่านทุ่น หินเจียครับ ทุ่นเครื่องปั่นนี่แหละครับเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ย เป็นทุ่นนะ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ทุ่นแบบนี้ครับ นี่ครับผมซื้อมาก็มีหลายอันอยู่ครับ วิธีเอาออกก็คือเผาไฟนะครับเพื่อนๆนี่ครับเผาไฟเผาฟืนนะครับถ้ามีฟืนไม้เนี่ย เผาทิ้งใส่กองไฟอย่างที่ผมเผานี่ผมจะถ่ายให้ดูครับ นี่ครับเผาฟืนครับ นี่ครับฟืนผมเผาทุ่นนะครับเนี่ย นี่ทุ่นนี่ครับ หาไม้มากองไว้เนี่ยเผาครับ นี่ครับ เวลามันไหม้ครับเวลามันไหม้เผาให้ไหม้ไปเลยครับ ไม่ไหม้เขาก็ซื้อครับ แล้วก็เอากรรไกรแคะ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 ออก ง่ายครับ นี่ครับ อันนี้ผมซื้อมารื้อนะครับไม่ใช่ผมซื้อแบบนี้มาถ้าเป็นแบบนี้มาผมก็ไม่ค่อยอยากซื้อครับ ผมเอาเฉพาะที่ผมรื้อออกมา นี่ครับผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆดูครับ อันนี้มันก็จะมีทองแดงครับอันนี้ก็เผาไฟเหมือนกันครับ เผาไฟแล้วก็ให้มันร้อน นะครับ แล้วก็เอาค้อนทุบออกนะครับ ค้อนทุบ สำหรับใครที่ซื้อใหม่นะครับ ยังไม่รู้วิธีเอาออก แต่ถ้าคนทำนานๆเนี่ยได้หลายปีหน่อยเขาก็รู้จักนะครับ เผาทิ้งไว้เลยครับ เผาทิ้งไว้เป็นชั่วโมงครับให้มันไหม้ นี่ครับ เผาอยู่ที่ของเรานะครับนี่ครับ อันนี้จอแก้วครับ จอแก้วโทรทัศน์ ที่ผมซื้อมาครับ ลงทุนขุดสระครับเพื่อนๆ ทิ้งลงนี้เลยครับ ไม่มีที่ทิ้ง ทุบลงนี้เลยครับ ที่ของเราเองครับ นี่ครับ ไปทิ้งที่อื่นไม่ได้ครับ ห้ามทิ้งเป็นเด็ดขาดเขาไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเขาปรับเสียเงินนะครับ ทิ้งก็ทิ้งที่ตัวเอง ถ้าจัดการขยะที่เผาก็เผาที่ตัวเองครับ ห้ามไปเผาที่คนอื่น เดือดร้อนชาวบ้านเขาครับ ที่คนอื่น นี่ครับ ผมไม่เคยไปทิ้งที่อื่นนะครับ ของผมกำจัดเองหมดครับ ขยะของผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแนะนำอีกอะไรอีกก็คอยติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ